สำหรับปี 2021 นี้นะครับ ตอนนี้เรามาอยู่กับลัง P แล้วครับ ผมได้มาแล้วนะครับ ก็เพิ่งออกมาเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว จะมีรถอะไรบ้างนั้น เดี๋ยวเราไปดูกันครับ ฝากทุกคนกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับช่องเราด้วยนะครับ ในลังนะครับมีรถทั้งหมด 72 คันนะครับ มาเริ่มกันเลยครับว่ามีรถอะไรบ้างนะครับ มาดูกันครับ นี่นะครับ คันที่1นะครับแบทแมนอีกแล้ว ที่บอกอีกแล้วเพราะว่าสีนี้เป็นสีที่3แล้วครับ เป็นสีใหม่นะครับ คันแรกเป็นสีฟ้า คันที่2เป็นสีเงิน คันนี้เป็นสีดำลายน้ำเงินนะครับ โอ้ออกมา Chevy Camaro นะครับ ชุด Then and Now ชุดนี้รีวิวไปเมื่อไม่กี่คลิปก่อนนะครับ ใครอยากดูเต็มๆย้อนไปดูได้ แล้วก็คันนี้ครับ Ford Galaxy คันนี้เป็น Treasure Hunt โอ้เปิดหัวมาเลยนะครับ Ford Galaxy สีเหลืองมีลายลูกไฟอยู่ตรงนี้นะครับ สวยดีนะฮะ มีเลข 21 น่าจะสื่อถึงปี 2021 นะครับ แล้วก็แน่นอนครับ ใต้แพ็คก็จะต้องมีลูกไฟสีเงินนะครับ อยู่ตรงนี้เอง โอ้ Treasure Hunt มาเร็วนะครับ กล่องนี้มาดูต่อไปครับ มีอะไรน่าสนใจบ้าง คันนี้นะครับ Ford F1 แม่คันนี้จริงๆแล้วเป็น Super Treasure Hunt ประจำลังที่แล้ว แต่นี่เป็นรถธรรมดานะครับ แล้วก็ชุด Hot Wheels Rescue นะครับ คันนี้เราก็เห็นกันแล้วจากลังที่แล้ว แล้วก็ Ford Ranger Raptor อันนี้คันใหม่ประจำลังนี้นะครับ ขอบล้อสีแดงด้วย สวยทีเดียว มากับชุด Hot Wheels Hot Trucks นะครับ ชุดรวมรถกระบะของ Hot Wheels นี่นะครับ ดูสวยเลย คันต่อไปนะครับ Chevy ลายไฟนะครับ Hot Wheels Frame เห็นจากลังที่แล้วมาแล้ว แล้วก็ X-Jet จาก X-Men นะครับ เครื่องบินจาก X-Men เพิ่งเห็นว่ามันมีฐานที่ตั้งให้ด้วย ถ้าแกะออกมาก็สามารถตั้งได้นะครับ เดี๋ยวถ้าชุด Screen Time ครบเดี๋ยวแกะให้ดูครับ แล้วก็ 3 นิ้วมาแล้วครับ รถราคาดีคันแรกของเรานะครับ Honda Prelude ต้นปีออกเป็นสีเหลืองนะครับ ตอนนี้ออกเป็นสีแดง แล้วก็มีไฟหน้าไฟท้ายครบนะครับสำหรับชุด J Imports เจ๋งเลยครับ ถ้ามี 3 นิ้วแปลว่าเป็นรถราคาดีนะครับCrescendo อันนี้เป็นรถคันใหม่ที่เพิ่งออกมากับลังนี้ แต่ว่าเป็นรถที่ Hot Wheels ออกแบบเองนะครับ มาในชุด Hot Wheels Exotics เนี่ยผมหันให้ดูว่าแพ็คยับนะฮะ แพ็คงองอนิดนึงมาจากในลังเลยนะครับ Hot Wheels Space นะครับ Eruption สีใหม่ แล้วก็เต่าสีใหม่เช่นเดียวกันนะครับ Turtle Shell จากชุด Street Beats ครับ เต่าตัวเดิมเนี่ยจะเป็นสีเขียวขอเชิญเต่าตัวเดิมมานะครับ เต่าตัวใหม่เป็นสีแดง ผมชอบสีเขียวมากกว่ามันดูเป็นธรรมชาติมากกว่าเต่าสีแดงนี่จะดูแปลกๆหน่อยมาต่อกันครับ คันต่อไปชุด Exotics นะครับ McLaren F1 นี่ผมว่าสวยนะครับ แล้วก็คันที่ตามมาชุด Exotics เหมือนกันนะครับบูคตินะครับ คันนี้ก็เป็นคันที่ขายกันราคาดีนะครับ ตามกลุ่ม Hot Wheels ก็ขายราคาแรง นะครับ มีไฟหน้าด้วยครับ แล้วก็มีไฟท้ายชุด Exotics ก็คล้ายๆกับชุด J Import นะครับ ก็คือมีการทำไฟหน้าไฟท้ายให้กับรถ มาดูรถราคาแรงอีกคันหนึ่งนะครับ Mercedes-Benz 500e แล้วผมเพิ่งสังเกตว่าไฟหน้ามันดูแตกๆนิดนึง เหมือนเขาตั้งใจนะฮะเพราะว่าดูอีกคันหนึ่งเขาก็ทำแบบนี้เหมือนกัน Mercedes-Benz 500e นะครับ คันนี้เป็นสีใหม่ คันแรกเป็นสีดำ มาดูรถสีใหม่อีกคันหนึ่งนะครับ La Troca นะครับ คันแรกเป็นสีดำ คันนี้เป็นสีขาวนะครับ ดูไปดูมา La Troca นี่ก็คล้ายๆกับรถเชฟวี่ที่เป็น Hot Wheels Frames อีกคันหนึ่งเลยนะครับ 52 Chevy เอามาต่อกันนี่ โอ้ มองแล้วสับสนเลยฮะว่าคันไหนเป็นคันไหนนะครับ แต่เป็นคนละคันกัน อ่ะอีกคันหนึ่งนะครับ Acura นะฮะมาในชุด Hot Wheels Turbo นะครับ สีเขียว มาแล้วอีก 3 คันมีอะไรกันบ้างนะครับ คันแรกนะครับ ชุด Hot Wheels Rescue นะครับ Chevrolet อันนี้น่าจะมากับลังที่แล้วไปแล้วนะครับ แล้วก็คันต่อไปนี่ก็เห็นมาแล้วเหมือนกันนะครับ สีใหม่ของHot Wheels Screen Time นะครับ แล้วก็ Dodge Rampage นะครับ มากับชุด Hot Wheels Hot Trucks ขนมอเตอร์ไซค์มาด้วยนะครับ ชุดต่อไปนะครับ เป็นรถหน้าตาแปลกๆอีกนะครับ The Aura 3 นะครับ Hot Wheels Getaways ก็คือรถแบบขับไปเที่ยวกัน ขนรถมาเหมือนกันนะฮะ ขนรถมอเตอร์ไซค์มาเหมือนกันอยู่ด้านหลังนะครับ อันนี้เป็นสีที่2นะฮะ สีที่แรกออกไปตั้งแต่ต้นปี แล้วก็ Dino Riders นะครับ Tricera Truck นะฮะ สีใหม่เช่นเดียวกัน คันสุดท้ายก็เจ้าเต่านะฮะ เห็นกันไปแล้ว Dodge Charger SRT นะครับ กับชุด Hot Wheels Rescue อันนี้ก็มาจากหลายลังที่แล้วแล้วนะครับ Eruption เห็นไปแล้วฮะตอนต้น ดูคันนี้ดีกว่านะครับ Toyota Land Cruiser รถมีราคาของเราอีกคันหนึ่ง นะครับ มากับชุด Hot Wheels Hot Truck นะครับ นี่ชุดนี้ก็มีไฟหน้าไฟท้ายเช่นเดียวกัน คันต่อไปนะครับAnt Fair ชื่อรถนะฮะ มากับชุด Hot Wheels Metro นะครับ สีที่ 2 สีแรกเป็นสีเขียวนะฮะ แล้วก็เป็นสี ส้ม อันนี้ผมชอบ คันนี้คันโปรดผมเลยนะฮะ Mazda MX-5 Miata นะครับ มากับชุด Then and Now แล้วก็คันต่อไปจากชุด Hot Wheels Frames นะครับ Fusion Busta อันนี้ก็มากับลังที่แล้วไปแล้ว เราเคยเห็นมาแล้วรอบหนึ่งนะครับ กิจกรรมพิเศษจากของเรานะครับ Batmobile มีกี่คันฮะลังนี้ให้ทายกันนะครับ <laughs> น่าจะมี 3 คันเหมือนเดิมนะฮะ โอ้คันนี้เป็นคันใหม่นะครับ Sandburner นะครับ กับชุด Hot Wheels Race Team แต่ว่าตำแหน่งนี้ปกติจะต้องเจอรถที่มันเหมือนกับ Super Treasure Hunt หรือเจอรถ Super Treasure Hunt สิ แต่ทำไมไม่เจอตรงนี้นะครับ สงสัยอยู่เหมือนกัน แล้วก็ Then and Now นะครับ Ford Bronco อีกสีหนึ่ง นี่นะครับ จากเดิมสีฟ้าตอนนี้เป็นสีส้ม เคยรีวิวไปแล้วนะชุดนี้สามารถย้อนกลับไปดูได้ อาจจะหมด36คันแรกแล้วนะครับ มี Mercedes-Benz อีก1คันนะครับ เนี่ยให้ดูว่าไฟหน้าเหมือนกันเลยนะฮะ เป็นดูแตกๆหน่อย นะครับ แล้วก็คันสุดท้าย ของ36คันแรกนะครับ ก็คือคันนี้ครับ 3 นิ้วขึ้นมาแล้วนะครับ Ford F150 SVT Lightning โอ้มันก็รถกระบะใช่ไหมครับ แต่ว่ามันพิเศษหน่อยก็คือมันเป็นรถที่ โผล่ในหนัง Fast and Furious ภาคแรกนะครับ เป็น ไบรอันโอคอนเนอร์เนี่ยขับคันนี้นะครับ ไปเจอกับพี่ดอมของเรานะฮะ เพราะฉะนั้นรถคันนี้ก็น่าจะมีคนอยากได้กันเยอะนะครับ คันต่อไปนะครับ Ford F150 Raptor นะครับ รถกระบะจาก Ford เช่นเดียวกันกับคันเมื่อกี้ แต่ว่าคนละทรงกันนะครับ Lightning กับ Raptor นี่นะครับ เอามาเทียบกันให้ดูครับ คันนี้เป็นสีใหม่นะครับ คันแรกออกมาเป็นสีเทา แล้วคันนี้ออกมาเป็นสีเลือดหมูนะครับ ก็เป็นแบบนี้36 คันต่อไปเปิดมาด้วยรถเจ๋งเลยครับ Mazda Savanna คันแรกออกมาเป็นสีขาวนะครับ อันนี้ recolor ออกมาเป็นสีน้ำเงินเข้ม เท่ๆเลยครับ โอ้โห คันโปรดของผมเช่นเดียวกันนะครับ Mazda Savanna RX-7 นะครับ แล้วก็คันต่อไปนะครับ Fusion Busta อันนี้เห็นกันแล้ว แล้วก็คันต่อไปนะครับ Mad Splash กับชุด Hot Wheels Race Team นะครับ อันนี้เราก็เห็นจากลังที่แล้วมาแล้ว มาดูกันนะครับ ออกมา Hot Wheels Art Cars นะครับ 2 คันเลย Rocket Oil Special นะฮะ มาพร้อมกันเลยชุดเดียวกัน แล้วก็รถมอเตอร์ไซค์ Ducati นะครับ นี่เป็นลายฉลามด้วยฮะ Ducati Scrambler Hot Wheels Edition นะครับ จากชุด Baja Blazer มีอะไรน่าสนใจไหมครับ โอ้นี้ผมก็สนใจนะครับ Porsche Safari นะฮะ จากชุด Hot Wheels Exotics นะครับ Dodge D100 จากชุด Hot Wheels Race Team แม่ Hot Wheels Race Team เนี่ยยังออกไม่ครบ 10 คันเลย แต่ออกสีใหม่แล้วนะฮะ คันแรกจะเป็นสีน้ำเงินแต่คันนี้เป็นสีส้มนะครับ ออกให้ครบ 10 คันก่อนไหม นะฮะ แล้วก็ Audi นะครับ Avant นะฮะ RS2 สีที่ 2 เช่นเดียวกันนะครับ อันนี้ออกสีที่ 2 ได้เพราะว่า ชุดนี้ออกครบ 10 คันแล้วนะครับ Crescendo มีใหม่คันหนึ่งนะครับ กับชุด Hot Wheels Exotics แล้วก็ 3 นิ้วต้องมานะครับ Toyota Celica สีที่2นะครับ สีแรกจะเป็นเขียวอ่อนนะฮะ อันนี้จะเป็น Turquoise เขียวอมฟ้า จริงแล้วน่าจะเห็นมากับลังที่แล้วมาแล้วนะครับ คันนี้ Toyota Celica สีใหม่ แล้วก็ McLaren เอามาลุยกันต่อครับ Dodge Rampage นะครับ คันที่ 2 ของลังนี้ แล้วก็ คันที่ 2 เช่นเดียวกันนะครับ Mazda Miata สีเทานะฮะคันที่ 2 สวยนะฮะสะกดจิตทุกคนว่าสวยนะครับ คันนี้คันใหม่นะครับ Alpha Pursuit นะครับกับชุด Hot Wheels Rescue มาลังนี้เป็นครั้งแรกนะครับ บุกติมาอีกหนึ่งคันนะครับ Hot Wheels Exotics แล้วก็สีใหม่นะครับ ของ Nissan R390 นะครับต้นปีออกสีน้ำเงินมาแล้วคราวนี้ออกมาเป็นสีแดงนะครับกับชุด Factory Fresh แล้วก็ Sandburner อีกคันหนึ่งนะครับ นี่เป็นคันที่ 2 ของลังนี้Oldsmobile นะครับมากับลังที่แล้วมาแล้วลังนี้ก็ยังมาอีกนะครับแต่ว่าน่าจะมีแค่คันเดียวนะฮะ แพ็คยับนิดนึงนะฮะ กล่องเขาน่าจะแพ็คมาไม่ดีตั้งแต่โรงงาน Matt Splash โอ้มาแล้วนะครับแล้วก็ Toyota Celica สีที่ 2 เช่นเดียวกัน นี่นะครับสวยอีกเช่นเดียวกัน มา ดูต่อกันครับ นี่นะครับมาแล้วจนครบนะครับ Batmobile คันที่ 3 ของลังนี้ Porsche Safari นะครับคันที่ 2 แล้วก็ Earth Fair รถบัสของ Hot Wheels นะครับคันที่ 2 เช่นเดียวกัน มีอะไรน่าสนใจอีกนะครับ โอ้ Cosmic Coupe นะครับจากชุด Track Star ชุด Track Star นี่ก็เป็นชุดที่มาแบบลังละคันนะฮะถ้าใครอยากสะสมไม่ครบนี่ ซื้อลังนี่เหงาเลยฮะเพราะว่ามาลังละคันเท่านั้นนะครับ Triceratops มาอีกคันหนึ่งแล้วนะครับ แล้วก็ Manga Tuner โอ้อันนี้ก็เป็นรถราคาดีนะครับคนสะสมกันหลายคนอยู่สีที่2เป็นสีส้มสีแรกออกมาเป็นสีชมพูนะครับ รถราคาแรงนะครับรถคลาสสิกของ Hot Wheels เอามาดูโค้งสุดท้ายครับ9คันสุดท้ายนะฮะ Ford Raptor อีก1คันนะครับอันนี้เราเห็นกันไปแล้ว แล้วคันนี้ก็มาครับโอ้ยนึกว่าไม่มาแล้วนะฮะ Wagon Gasser Super Treasure Hunt ไหม ไม่ใช่ โอ้ยังไม่เคยเปิดร้านแล้วเจอ Super Treasure Hunt เลยไม่รู้จะมีความรู้สึกเป็นยังไงนะฮะ ก็เลยต้องไปสั่งข้างนอกมา คันนี้ข้างนอกขายราคาไม่แรงเท่าไหร่นะครับขายอยู่ประมาณ800 บาทนะฮะ จะเห็นว่าสีมันเป็นคนละสีกันนะครับ Super Treasure Hunt จะสีเข้มกว่า แล้วก็ราโทค่าอีกคันหนึ่งนะครับสีขาว นี่ครับผมมีอะไรอีกฮะ Chevrolet Impala Nissan R390 แล้วก็คันนี้ฮะเจ๋งอีกคันหนึ่งครับ Porsche 993 GT2 นะครับรถมากับชุด Hot Wheels Exotics นะครับ อันนี้เป็นสีขาว น่าจะ recolor นะฮะคันแรกเป็นสีแดงนะครับPrimus Barracuda นะครับอันนี้ก็รถออกใหม่เพิ่งเคยเห็นกับลังนี้นะครับ กับชุด Muscle Mania นะครับ นี่ ดูใกล้ๆกันครับ แล้วก็รถราคาแรงอีกคันหนึ่งครับ Bone Shaker นะครับสีเทาลาย Moon Eye อันนี้ก็ คันแรกออกมาเป็นสีเหลืองนะครับใน recolor เป็นสีเทาก็ราคาแรงนะครับ แล้วก็คันสุดท้ายนะครับ Big Air Bel Air นะครับ ปิดท้ายลังนี้ด้วยรถสีใหม่นะครับ สีเขียว คันแรกออกเป็นสีแดงนะครับ มาถึงช่วงสรุปรถนะครับ แล้วก็คุยกันท้ายคลิปแกะกล่องนะฮะ เราก็จะมาตอบคำถามเล่าเรื่องให้ฟังนะครับ ว่าเราเจอรถอะไรบ้างนะครับ ในนี้นะฮะก็สามารถดูรูปไล่ไปได้นะครับ คำถามเดิมที่สำคัญก็คือลังราคาเท่าไหร่นะครับ ก็คือ 2,860 บาทนะครับ ได้รถ 72 คันนะครับ ซื้อจากกลุ่ม Hot Wheels นะครับ กลุ่มใหญ่ๆ มีพ่อค้าเจ้าใหญ่ๆนะฮะเขาก็จะลงว่าเขาขายลังอยู่นะครับ คราวนี้พูดถึงเรื่องน่าสนใจของลังนี้ก็คือว่าลังนี้เนี่ยเป็นลัง P นะครับของปี 2021 นะฮะ แล้วก็เป็นลังรองสุดท้าย ก็จะมีลังสุดท้ายออกมาอีกลังหนึ่งก็คือลัง Q 2021 นะครับ แต่ว่าเท่าที่ดูเนี่ยยังเหมือนยังขาดรถอีกหลายคันนะฮะ ยังมีรถที่แบบยังไม่เห็นอีกหลายคันเลย ผมไปนั่งไล่ดูเนี่ยอย่างน้อยก็ 10 กว่าคันนะครับ ก็แปลว่าทั้งหมดเนี่ยมันก็จะไปกองอยู่ในลัง Q นะฮะ เพราะว่าลัง Q เป็นลังสุดท้ายแล้ว พอจบลัง Q นะครับ ก็จะสตาร์ทใหม่เป็นรถลัง A 2022 ซึ่งในตอนนี้เนี่ยเริ่มมีรูปหลุดออกมาแล้วว่ามีรถอะไรบ้างนะครับ ถ้าอยากเห็นรูปนะครับ สามารถไปดูได้ในเพจ Hot Wheels ของเรานะครับ เราก็แชร์มาเรื่อยๆนะฮะ คือผมอ่ะไม่ได้อยู่ในแบบโรงงานหรือบริษัทที่เขาผลิต Hot Wheels นะฮะ เราก็จะไม่รู้หรอกว่ารถใหม่เป็นอะไรยกเว้นรูปที่เขาหลุดมาจากพวกโรงงานตอนนี้นะครับ เพราะฉะนั้นช่วงนี้เราจะเห็นว่าเป็นรถคันเดิมนะครับ ออกสีใหม่มาจะค่อนข้างเยอะนะครับ เพราะว่ามันเป็นลังท้ายๆแล้วล่ะของปีนี้ เพราะลังหน้าเป็นลังสุดท้ายแล้วนะครับ นี่นะครับ แต่ว่าอย่างที่บอกไปว่ามันยังมีอีกหลายคันที่ไม่ออกมานะครับ เราก็ต้องรอชมกันต่อไปว่ามันจะเป็นอะไรบ้าง อาจจะมีรถน่าตื่นเต้นรออยู่ก็ได้นะครับ แล้วก็ลังนี้ชุดที่ได้เยอะที่สุดก็คือ Hot Wheels Exotics นะครับ 9 คัน 5 แบบ ถ้าชอบวิดีโอนี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ แล้วก็ฝากกด Subscribe ช่อง Zunggag ด้วยครับ ใน Facebook นะครับ เพจ Facebook ของเราชื่อว่า Hot Wheels Hunters นะครับ ไปกดไลค์กดติดตาม รับชมข่าวกันได้นะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมกันนะครับ แล้วก็เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ